สำหรับช่วง Car2Day Show คลิปนี้ เราจะพาไปชม Mercedes-Benz The New E-Class ใหม่ โมเดล 2021 ที่เพิ่งเปิดตัวในบ้านเราไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยมีให้เลือกด้วยกัน 3 รุ่น ได้แก่ E 300 e Avantgarde E 220 d AMG Sport และ E 300 e AMG Dynamic คันที่เราได้พามาสัมผัสกันในวันนี้ The New E-Class ใหม่มีการปรับดีไซน์ให้ดูล้ำสมัยยิ่งขึ้น ด้วยแรงบันดาลใจจาก AMG Performance Models สะท้อนเอกลักษณ์ของรถยนต์รุ่น E-Class ด้วยกระจังหน้า Diamond Radiator Grille ลงตัวด้วยไฟหน้าแบบ Multi Beam LED และไฟท้ายแบบ Full LED ที่ออกแบบให้เข้ากันกับกันชนท้ายและฝากระโปรงท้ายดีไซน์ใหม่ พร้อมล้อแม็กลายใหม่ขนาด 19 นิ้วจาก AMG นอกจากนี้ยังเสริมอารมณ์สปอร์ตหรูด้วยหลังคา panoramic sunroof ที่ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้ามาให้อีกด้วย ภายในห้องโดยสารโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่หรูหราและสะดวกสบาย ภายใต้การออกแบบที่เติมอารมณ์สปอร์ต ด้วยชุดตกแต่ง AMG Interior Package พร้อมพวงมาลัยดีไซน์สปอร์ตใหม่แบบ 3 ก้าน ท้ายตัด ซึ่งสวยกว่าเดิมมาก และมีปุ่มควบคุม Touch Control ที่ใช้งานง่ายขึ้นกว่ารุ่นก่อน รับกับเบาะนั่งแบบสปอร์ตที่ให้ความกระชับในทุกการขับขี่ นอกจากนี้ยังปรับอารมณ์ของรถให้เป็นไปตามต้องการ ด้วยไฟ Premium Ambient Light ที่ปรับได้ถึง 64 เฉดสี ปิดท้ายด้วยระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางแบบ Burmester Surround พร้อมลำโพงจำนวน 13 ตำแหน่ง The New E-Class ใหม่ยังมาพร้อมระบบ MBUX รุ่นล่าสุด ที่แสดงผลการควบคุมผ่านหน้าจอแบบ Digital Widescreen ขนาด 12.3 นิ้ว จำนวน 2 หน้าจอที่ให้ความคมชัดสูง ในด้านของขุมพลังนั้น The New E-Class มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 2 ทางเลือก โดยคันที่เราพามาชมในวันนี้ จะเป็นแบบ Plug-in Hybrid ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1,991 ซีซี ผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้าเจเนอเรชันที่ 3 ซึ่งเพิ่มความจุแบตเตอรี่เป็น 13.5 กิโลวัตต์อาวให้กำลังสูงสุดรวม 320 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง 700 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง 5.7 วินาที ส่วนอีกหนึ่งทางเลือกจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 4 สูบ 1,950 ซีซี ให้พละกำลัง 194 แรงม้า พร้อมอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา 7.3 วินาที ส่งถ่ายกำลังผ่านเกียร์แบบ 9G-Tronic ช่วยประหยัดน้ำมันได้มากถึง 96.5% แถมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมภายใต้มาตรฐานยูโร 6 นอกจากความแรงแล้ว The New E-Class ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยแบบครบครัน อาทิ ระบบเตือนขณะเปลี่ยนช่องจราจร ระบบแจ้งเตือนก่อนเปิดประตู ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันจำนวน 12 จุด ที่มาพร้อมระบบช่วยจอดแบบ Active Parking Assist ซึ่งแสดงภาพรอบคันแบบ 360 องศา สุดท้ายคือราคาค่าตัวของ Mercedes-Benz The New E-Class ใหม่ ซึ่งมีจำหน่าย 3 รุ่น ได้แก่ Mercedes-Benz E 300e Avantgarde ราคา 3,190,000 บาท Mercedes-Benz E 220d AMG Sport ราคา 3,540,000 บาท และ Mercedes-Benz E 300e AMG Dynamic คันที่เราได้นำมาให้ชมกัน ราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,770,000 บาท หากท่านผู้ชมสนใจรุ่นไหน สามารถเข้ามาสัมผัสตัวจริงของ The New E-Class ได้ที่ Mercedes-Benz Primus Auto House เลียบด่วนเอกมัยรามอินทราตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป